นิดขออนุญาตรีวิวหลักการทำงานของนิดว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง และช่วยอะไรคุณได้บ้างนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้คุณตัดสินใจว่าควรจะมาให้นิดปรับรูปหน้าสักครั้งหรือไม่ค่ะนะคะ
ขั้นตอนแรกเลยนิดจะพิจารณาใบหน้าของคุณแล้วปรับรูปหน้าให้เข้าที่ก่อนที่จะอบสมุนไพรค่ะ
ตอนการอบสมุนไพรหนังศีรษะนะคะ จะใช้ผ้านะคะ ส่งไอน้ำขึ้นไปเส้นผมและหนังศีรษะต้นคอค่ะ แล้วก็ปลายเท้านะคะ ก็จะอบสมุนไพรนะคะ การอบสมุนไพรภายในนะคะ อบเพื่อรักษาภายในให้กับคุณค่ะ ที่สามคือการอบทั้งตัวค่ะ เพื่อคลายกล้ามเนื้อทั้งตัว แล้วก็ไล่เลือดไล่ลมนะคะ ขั้นตอนสปาผิวค่ะ หลังจากอบสมุนไพร เราจะมาสครับผิวด้วยสมุนไพรค่ะนะคะ มีขมิ้นดินสอพองนะคะ แล้วก็มีไพร มะขามเปียกค่ะนะคะ นมสด น้ำมะเขือเทศ เพื่อผัดเซลล์ผิว เพื่อให้ผิวอ่อนเยาว์ลงค่ะ เดี๋ยวเราจะลงกาแฟทับลงไปอีกทีนะคะ ลด การหยาบกร้านแล้วก็มี ฝ้าแดดอะค่ะ
พอเสร็จจากสปาผิวแล้วนะคะ นี่จะมาปั้นแต่งไขมันกล้ามเนื้อบนใบหน้าให้เข้ารูปค่ะนะคะ โกยความคอย่นเหนียงยาน แก้มห้อย ร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก ถุงใต้ตา จุดไหนที่มีริ้วรอย พออบสมุนไพรกล้ามเนื้อมันคลายตัวค่ะ ไขมันอ่อนตัว แล้วก็ผิวหนังยืดหยุ่น การลบเลือนริ้วรอยมันเป็นเรื่องง่ายแล้วค่ะ เราจะตบกระชับปรับให้มันสมดุลกล้ามเนื้อผิวหนัง แล้วก็ไขมันให้มันเนียนเรียบสวยงามตามที่เราต้องการ
การไล่ของเสียออกจากร่างกายนะคะ วิธีนี้จะทำให้ของเสียที่ค้างค้างน้ำเหลืองเสียไขมันเสีย ออกจากร่างกายได้ค่ะ เทคนิคนี้คือการเดนน้ำเหลืองเสียนะคะ ไล่ของเสียออกจากใบหน้าค่ะ เพิ่มกัวซาขอบหน้าให้ชัดเจนค่ะ ไล่แก้มห้อยนะคะ ไขมันส่วนเกิน ที่มันทำให้แก้มย้อย ร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก ถุงใต้ตาเก็บรายละเอียดด้วยกัวซาแช่น้ำอุ่นค่ะ เก็บรายละเอียดของร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก ถุงใต้ตาค่ะ ด้วยวิธีกัวซาแช่น้ำอุ่นค่ะ สครับผิวหน้าด้วยสมุนไพรค่ะ ล้างสครับออกแล้วก็ลงกาแฟค่ะ เพื่อลดฝ้าลดกระใบหน้าที่หมองคล้ำนะคะ จะกระจ่างใสได้ด้วยสูตรนี้ค่ะ
ก่อนที่นิดจะลอกหน้าทุกครั้งนะคะ นิดจะต้องปั้นแต่งไขมันกล้ามเนื้อผิวหน้าให้กระชับให้ได้รูปก่อน เพราะว่าการล็อกคือการล็อกไขมันให้มันได้รูป ให้มัน firm ให้มันกระชับค่ะนะล็อกประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ผลประโยชน์ของการล็อกหน้าก็คือเวลาล็อกออกมานะคะ มันจะเก็บรายละเอียดของสิวเซียน ขนอ่อนๆ หรือว่าขุยขาวๆ ที่มันเป็นเซลล์ที่เสื่อมสภาพหลุดล่อนออกมาค่ะ น่าจะกระจ่างใส มีชีวิตชีวา ตอนลอกออกเลยนะคะ แล้วผิวจะกระชับได้รูปสวยงามค่ะ ปั่นไข่ขาวน้ำผึ้งนมสดน้ำมะเขือเทศที่แช่เป็นน้ำแข็งนะคะ เพื่อเติมเต็มวิตามินให้กับผิว แล้วก็ปิดรูขุมขนที่สิวเสี้ยนอุดตันด้วยค่ะ ปาร์คทับด้วยแตงกวาแช่เย็น เติมเต็มวิตามินให้กับผิวด้วยวิธีธรรมชาติด้วยค่ะ นิดจะใช้ขวดแช่น้ำแข็งเก็บรายละเอียดของไขมันที่ยังไม่เข้ารูป ความเหนียงความคอร่องแก้มร่องน้ำหมากจุดไหนที่ยังไม่กระชับ จุดไหนที่ยังไม่ firm ก็จะใช้ความเย็นเข้าช่วยค่ะ ปั่นแล้วก็นวดซ้ำทำให้ผิว firm ทำให้ผิวกระชับ ไขมันโดนความเย็นนะคะ มันจะกระชับได้รูปสวยงาม เราปั้นแต่งมันก็เข้ารูปได้ง่าย มาถึงขั้นตอนการลงมาร์คทองคำด้วยกัวซาเย็น เนื้อมาร์คจะเข้าแนบชิดผิว เพราะว่ากัวซาความเย็นของกัวซาจะเกลี่ยเนื้อมาร์คได้ดี แล้วก็จะปิดรูขุมขนที่สิวเสี้ยนหลุดร่อนด้วยค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายหัวใจสำคัญของการทำงานก็คือตบผิวใสหน้าสวยด้วยวิตามินค่ะ นิดจะเติมเต็มวิตามินให้กับร่างกายทุกผิวพรรณค่ะนะคะ ของร่างกายของลูกค้า การเติมเต็มวิตามินขั้นตอนสุดท้ายนิดเรียกว่าหัวใจสำคัญของการทำงานคือการที่คุณลูกค้าอมสมุนไพรนะคะรูขุมขนเปิดทั้งตัว ถ้าเราเติมเต็มวิตามินในช่วงเวลานี้ วิตามินจะเข้าไปบำรุงอย่างล้ำลึกทำให้ผิวกระจ่างใสมีชีวิตชีวา เน้นที่สุดก็คือมีความต้นแขนต้นขาพุงตรงไหนที่ไม่กระชับตรงไหนที่ยังย้วย จะเก็บรายละเอียดทุกขั้นตอนค่ะนะคะ เพื่อให้ผิวละมุนอ่อนเยาว์และอ่อนโยน ลูกค้าจะพึงพอใจในขั้นตอนนี้มาก มันเป็นการเก็บรายละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ ทุกส่วนของร่างกาย เพื่อให้ firm เพื่อให้กระชับ เพื่อให้ได้รูป ขอบคุณคุณพี่มากนะคะ ที่เดินทางไกลมาจากเชียงใหม่เพื่อให้นิดดูแล และยังสัญญาว่าจะดูแลและก็ทำงานให้ดีที่สุดให้สมกับที่พี่ไว้วางใจ
เรื่องเพราะว่ามันไม่เคยคลี่คลายไงที่ความมันไม่คลี่คลายเขา